ถ้าเราไม่ทำ เราจะทำอะไร ถ้าเราไม่ทำเราจะหวังให้คนอื่นทำได้ยังไง ถ้าเรารู้สึกว่าอะไรเป็นเป็นสิ่งที่ถูกต้องอะเราต้องเราต้องทำสิ่งนั้น แล้วถ้าคนอื่นเห็นแล้วเขารู้สึกว่ามันถูกต้องเขาก็จะทำตาม ถ้าเขาไม่เห็นด้วยเขาก็ไม่ทำ ก็ไม่เป็นไรแต่เราทำ แล้วคิดว่าแบบถ้าใครรู้สึกว่าเออเป็นคนแค่หนึ่งหนึ่งคนแบบไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้หรอกคิดว่าเราต้องเปลี่ยนความคิดแบบนั้นเลย มันเป็นมีมที่บอกว่า it's just one straw said seven billion people อ๋อ มันเป็นแค่หนึ่งหลอดแหละ ทุกคนบนโลกนี้เจ็ด พันล้านคนได้พูด เออแบบถ้าทุกคนทำอ่ะมันแบบ impact มันเยอะมาก แต่ถ้าเราไม่ทำอ่ะ แล้วถ้าคนอื่นไม่ทำเลยอ่ะมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น หนึ่งคนสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เยอะ ตอนมาประกวดและสาเหตุที่อยากประกวดอะค่ะ ก็อยากจะมีพลังใน การช่วยเหลือสังคม ตอนนั้นเราก็มีมุมมองแบบหนึ่งอะค่ะและรู้สึกตั้งแต่นั้นก็มุมมองนั้นก็อาจจะ ไม่ได้เปลี่ยนแต่ว่ามันขยาย ตอนนั้นเรา ยังไม่รู้อะไรลึกๆ และไม่เห็นการซับซ้อนของสังคม แต่ว่าเห็นความสำคัญที่หนึ่งคนสามารถทำได้ มีโมเมนต์ที่รู้สึกแบบ down มาก รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำอะไรไปมันก็จะเกิดขึ้นอะสิ่งที่มันก็จะท่วมกรุงเทพก็จะอยู่ใต้น้ำโลกมันก็จะร้อนขึ้นเรื่อยๆแล้วถ้าทุกคนเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนได้ขนาดไหน รู้สึกท้อเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราจะแค่ยอมให้มันเกิดขึ้นเหรอ คิดว่ามัน สำหรับมารีญาคิดว่าไม่ควร เราอยากจะเห็นอนาคตแบบไหนแล้วก็พยายามสร้างมันให้มันเป็นแบบนั้น ถ้าเราไม่พยายามเราก็อยู่ไปเพื่ออะไร เนี่ยอัน แล้วก็นั่นทำให้เรามีแรงเยอะมากในการทำที่สิ่งที่เราทำอยู่ แล้วก็ยิ่งทำถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมอะค่ะเรื่องแบบ ยิ่งแบบศึกษามากขึ้นแล้วก็ ยิ่งเจอคนที่ อยากจะอนุรักษ์รักษาทำอะไรที่อยู่ในเชิงแบบ positive กับสิ่งแวดล้อมอะเห็นว่ามันมีคนเยอะมากที่พยายามที่อยากจะเห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วก็เห็นความยั่งยืนในอนาคตของเรา แล้วมันทำให้เรามีพลังมาก คิดว่าแรงต้านมันเป็นแรงที่ดีค่ะ เพราะว่ามันเป็นแรงที่ทำให้เราคิดมากขึ้นว่าเอ้ยสิ่งที่เราทำมันถูกต้องไหม มันทำให้เราทบทวนสิ่งที่เราทำ แล้วมันทำให้เราเข้าใจว่ามันมีความคิดที่แตกต่าง ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติมาก เราควรที่จะยอมรับว่ามันมีการแตกต่างกันและสามารถพูดคุยกันได้ ถ้าไม่เข้าใจอ่ะแบบอย่าปฏิเสธ ทำความเข้าใจกับมันก่อน เราอยู่ในยุคแบบ สองพันยี่สิบ แล้วอะเรามีโซเชียลมีเดียเราสามารถคุยกันได้ผ่านแอปอะไรต่างๆ ทำไมเราคุยกันไม่ได้อะถ้าเราคิดไม่เหมือนกัน ทำไมต้องมาตบตี ทำไมต้องมาใช้แบบอำนาจมาอะไรแบบนี้ มันไม่ใช่ เราคุยกันได้ เราเชื่อว่าแบบเมื่อเรารู้มากขึ้นเราก็จะเปิดความคิดความเห็นความคิดเห็นของเรามากขึ้นด้วย มันโอเคถ้ารู้สึกท้อ มันโอเคถ้าเรารู้สึกหมดความหวัง แต่ว่าขอให้ทุกคนใช้เวลาค้นหาตัวเอง หาพลังจากคนรอบข้าง หาพลังจาก จากตัวเองอ่ะ ใช้เวลาทำอะไรก็ได้ที่ที่จะสร้างพลังให้กับตัวเอง ทุกคนก็จะมีเส้นทางของเขา แต่ว่าอย่าหยุดสู้ในสิ่งที่เราเชื่อ เพราะว่าเรายิ่งทำเชื่อว่าเราจะยิ่งเจอคนที่สู้ไปด้วยกัน แล้วก็ทุกคนเราก็จะช่วยแบ่งพลังต่อกันและกัน และมันเป็นพลังที่ทำให้เรารู้สึกดีมาก ก็อย่าท้อนะคะ เราต้องทำให้โลกใบนี้มีความยั่งยืนให้กับพวกเราให้กับคนที่มาต่อจากเรา so don't give up.